เออเออเออเอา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 ศูนย์ละบัดนี้เอาโอ้ยเบิ่งเอาเด้อบัดที่นี่โอ้ไปอีกแล้วพุ่นหอบมัดหญ้าแล่นหรอไปทางใดเออแน่แน่แน่เออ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 ปะปะมิ่งโอ้กะจังสี่แล้วนี่มิ่งเออนี่แม่อันนี้แม่อืมกะจังสี่แล้วนี่ไอ้บ่อยากมาเล่นน้ำนี่
พอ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 ไม่ได้ขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องพายมิ่งมงคลด้วยนะคะ
วันนี้มีสาวมาหาถึงบ้านเลยนะคะสาวปีค่ะสาวปีสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายมิ่งมงคลค่ะมาดูความน่ารักนะคะสาวปีกับน้องมิ่งนะคะพี่ปีบุ
อ่อนเขาอ่อนเขาเออเล่นน้ำเน่เล่นน้ำ
ย บายหัว
เล่นเล่น
เอื่อยเซยคุณน่ะอืมเอาเอาเลย
เล่นเล่น
เอาเต็มที่เลยครับเออเอาเลยเอาเลยลูกเอาเลยเพิ่นมาหอดเพิ่นตรงดิ่งไปอ่างน้ำเลยเด้ฝนบ่ตกเนาะ
คนเคยได้เล่น
เออเออเล่นน้ำกันดีๆลูกเล่นน้ำกันดีๆอย่าไปเฮ็ดอ้ายนะอย่าไปเฮ็ดเอื้อยนะเมี่ยงนะเมี่ยงนะนั่นนั่นเป็นไงเป็นไง
แน่แน่แน่เสียวขึ้นแม่สีมายัง
อือหือ
โอ้โหมิ่งบอกว่าตะกี้ผมบ่มีหมู่เล่นเนาะ
เออเอา ครับผม
ก็เลยเล่นบ่ม่วนบัดนี้มีพี่ปีมาเล่นดีน้ำไงงงเลยบัด
สาวปีอินดี้ครับไปแล้วเออ
ไปจุ๊บพ่ออ้วน
จุบจุบจุบใส่ยางออกกำลังกายบ่จ้า
สวัสดีวะจ้าแม่นย่างออกกำลังกายว่าจะมาเล่นกับมิ่งนี่ล่ะ
อืมอันนี้น้ำหาโซตั้งแต่เช้าเท่าปานนี่ว่าสิหาตามาสิพาไปย่างผัดเอาแม่หางดีไปเที่ยวป่าไปเอาหญ้าจ้อยขึ้นไปเอาหญ้าแล้วว่าซั่น
ไปแต่เช้าแท้หญ้ามาพุ่นสามโมงพุ่น
จักน้ำเพิ่น
ไปสำรวจ
ไปไปสำรวจคอกเอาไปไปไป
อีหยังอยู่ในคอกอุ้ยเดี๋ยวพูดแล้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 วพ่อหญ้าเขาพูดแล้ว
อู้ เอาเลยเอาเลยกินเลยกินเลยคนสวยเอามากินโลดเอออู้อู้เจนเล่นเจนเล่นเจนเล่นเจนมาแล้ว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 อือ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 เอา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 ศูนย์ละบัดนี้เอาโอ้ยเบิ่งเอาเด้อบัดที่นี่โอ้ไปอีกแล้วพุ่นหอบมัดหญ้าแล่นหรอไปทางใด มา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 เออเออเออ โอ้โหสาวปีอินดี้ครับโอ้โอ้หอบมัดหญ้าแลนครับหอบมัดหญ้าแลนครับ เออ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  สมกับฉายาสาวปีอินดี้อิลี
มาสั่งที่ลินเนาะไปประกวดแม่
มาเล่นน้ำหลาแน่นี่พี่ปีครับ อือศูนย์แล้วบัดนี้ หาหมูเล่น มามามาหาน้องมาหาน้องแล้วคนสวย อืม มาเล่นกันหลาเนี่ยครับผม พี่ปีครับ พี่ปีคนสวยครับ มาพี่มาพี่ มาเล่นกับหลาเนี่ยเร็ว เออ มาเก็บมาโลดเก็บมาเก็บมา หอบมาน้ำโลด เออ เออมาหาน้องแน่แล้วมาหาน้องแน่แล้วเออเออ พุ่น ไปใส่ต่ออีกแล้วพุ่น พอดีเลยสาวปีว่ะ <laughs> พอดีมับเลยค่ะ ทาถูทาถู พอดีเลยขั้น กับต่อต้นนี่ <laughs> นั่นนั่นนั่น เพิ่นไปจกเขาจกหน้าจกหลัง อืมอืมอืม เอาเอาเอาเออ ไปทางใดน้องานนี่ อย่าเฝ้าไปพี่ปี เล่นกับหลาก่อนครับผม เออ แลนอย่างเดียว <laughs> จ้า แล้ว เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆไปหากินใหม่กินหยังธรรมชาติไป เสียงเสียงเสียงโอ้ พอเสียมเสียง <laughs> หาหาหมู่เล่นได้เพิ่นน่ะ เออแน่แน่แน่เออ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 ปั๊บปะมิ่ง โอ้กะจังสี่แล้วนี่ มิ่งเออ นี่แม่อันนี้แม่ อืมกะจังสี่แล้วนี่ไอ้ว่าอยากมาเล่นน้ำนี่ เออเป็นจังสี่ตัวนี้มิ่งนี่ฮะ
โอ้ยเครียดแล้วเครียดแล้ว
บ่ไหวบ่ไหว ไม่น่ารักเลยมิ่งนี่เหรอ เอากันน้ำหาโสอยู่ตั้งแต่เช้าเท่าปานนี่ แน่แน่แน่เอาอีกแล้วพ่อเสมโอ้ย เหนียมตุ้ม หืม
แซ่บแห้งเนาะหางเขานี่
หืมหืมหืม
มันแซ่บก็หยาตีหางเขานี่
ตกนั่นเนาะ
วันนี้พ่อเขาขึ้นที่ข้อ
ไหนขึ้นไอ้ ดึงหางพี่ปีเนาะสิกัดหางพี่ปีน่ะ
บ่ได้หันตูดบ่ได้เลยเล่นไปเล่นมาขั้นเขียว ขั้นเขียวพี่ปีย่างเห็นโซ่ว่าซั่นมันเขี้ยว
ไม่น่ารักเลยมิ่งนี่หื
หันตูดมาหาน้องนะ
ไป
ผมอยากลองซื้อดอกครับ
เอาคุยกันเบิง คุยกันเบิง เอาไปขอโทษพี่ก่อนเร็ว ขอโทษก่อนเร็ว
เออขอโทษค่ะ
ขอโทษครับผ
พี่ว่าบ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยังจ้าเออ
ม เออเนี่ย
เออนั่นแม่นบ่
อยากเห็นโมเมนต์จังสี่นี่นะมาหา
จุบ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 เออจุบน้องบ่เป็นหยัง
กันนี่นะอืม
ไอ้เด้อ
อย่าเฮ็ดอีกนะมิ่งนะ
ไหลไปเห็นแล้ว
เออหันเด้อหันเด้อ <laughs> หันออกเด้อพี่ปี
อันอันเพิ่นนี่ก็มาหันตาหลังใส่น้องเด้ไปหาน้องนะโมคือกันบ่ว่าไปหาเชือกใดหันตาหลังใส่น้อง
เออ เออ
อย่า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 
<laughs> เอาแล้วบัดนี้เออ
เอ้
นั่น
เครียดแล้วเครียดแล้ว
อืม
เครียดแล้วเครียดแล้วครับ
ไปแล้ว พี่ปีสิกลับเลยเด้บัดนี้มิ่งนี่เลยแล่นแรง ผู้บ่าวมิ่งเนี่ย
น้ำโม่หน่อยไปกับมาตกแต่อัน ดากพี่
คือกันบ่
ก็ไปก็มากกับข้าบุญคือกันก็มี
น้ำโมหน่อยนั่น ยกเป่าตูด
อืม
แม่นเป่าลมให้ตาพี่
<laughs>
เป็นยังว่า เป่าอยู่มืดมือเอาไปไว้น้ำกันปล่อยน้ำกันเป่าอยู่ยังสั่นเดียว
หุ่นนางแบบด้วยนี่ ขายาว หุ่นดี
ตอนนี้น้ำแม่ข้างหาหุ่มหุ่มเลยที
คนสวย
เดี๋ยวนี้ติดลูก
แม่เล็กเพื่อกินเพิ่นว่าอั่นแม่ชอบพี่ปีอั่นเพิ่นสวัสดีแม่จ้า
ไว้สาย
จ้าไหนลองทำสิ ลองทำสิพี่ปี โอ้ยบดบอบอบอเพิ่นว่า
เตานะตอตอนะ
เออนั่นนั่นนั่น
เล่นได้
เอออะจุบุจุบุกันแล้วจุบุจุบุ
หันหน้าไปเล่นน้ำนองว่าไปยังคนหันมาหันตะกนไปหาน้อง
จุบุจุบุ
เหี่ยวคือหมุนปันนาฬิกาอยู่แบบนี้
เอาเอา
นี่ นางฟ้าพอหมุนอยู่ปันนาฬิกา
เออ
ใหญ่พ่อตกเลย
อยู่
ตกไปเลยตกเลยตกเลยยามมันเนาะสร้างเนาะ
อืมโอ้โอ้ขาเด้อจ้ะ
ผมเคยตกอีหน่อยเลย
ขาขา
มันจะตั้งตัวหมุนมันหมุนตัวปุ๊บแป๊บตกเลยว่ะ ขานี่เลย
ผู้ขาเงาผู้ขาเงา
อืม อืม
ตะกี้ยังว่าขาบ่ใครดีตะกี้ขายังอันนี้เด้
โอ้เอาเอาเลื่อยเลื่อย
เอาไปไล่
ข้านเบิ้งข้านเบิ้งข้านข้าน
เลื่อย <laughs>
ข้านเบิ้ง
ไปไล่เลย
ถูสิถูใหม่
ไปนอนเล่นก็เล่นนะคือจังโมมิ่งนอนเล่นใต้เด้นอนข้าวเดียวกับลูก มันมังยาง
อืม
มักอย่าง
แหลมปีดเลยเนาะอันนี้เพิ่น
เพราะว่าได้นอนน้ำน้ำน้ำแหลกๆไปเล่นน้ำ
เคยเคยกระเด็นจักเทื่อบ่จ้ะ
มุ่นหลังที่ นอนเอ้ยต่อขนาดที่หัก
อืม
จะไม่สั่งอื่น ตัวแม่ตัวผู้วิกินสิมันนี่
อันนี้มันเป็นหยัง
นี่ซื้อ
ดมดม
เอา
เออ
ซื่อๆดมซื่อๆแต่ อันย่างใส่นะละเฮ็ดถ้าเฮ็ดให้คนย่านแต่ว่าบ่เป็นหยังย่างใส่คือย่างย่างหาแนวกิน
เออ พุ่น
นึกว่ามีของกินให้ ย่างใส่
ทางพุ่นก็บ่เป็นตาอยู่แล้วพุ่นพุ่น
เครียดแล้ว
ไม่เอาลูกไม่เอา
เครียดแล้วเครียดแล้ว
เรียกร้องความสนใจติเนาะเพิ่นฮะเออ
ย่างถือขา
มาเล่นกับหลาคือบ่มาเพิ่นว่าคือว่ามาเล่นนำ
หมดแล้ว
งอนงอนงอน
เออ
เดี๋ยวด้วย
หญ้าติคอเสียงบ่ทันได้ออกเต็ม
จะน้อยสั่งมา
เนี่ยยายอยู่บ่สวยแล้วมึงเลยนี่ โอ้คุณตากับพยางก่อนจะไปเนาะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เอาลงน้ำเมื่อกี้นี่
ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสมขออภัยด้วยค่ะ
ลงน้ำต้องใส่สูบไหม
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ